ตัวนี้จะเป็นเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้หามานะครับ แต่จะเป็นซื้อมา อันนี้ครึ่งโลร้อยกว่าบาทครับ จะมีหลายเจ้า มันจะดูหนุ่มหน่อย ดูจากสภาพก็พอได้อยู่ครับ เอาไปแกงมั่ง แกงส้มมั่ง แกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้ดองนะครับ เห็ดตามฤดูกาลครับ ก็หากินยากเหมือนกัน สำหรับแต่ละพื้นที่ จะซื้อมาช่วงนี้ก็กินก่อนครับ เอามาล้างก่อน มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ บางทีบางพื้นที่ไม่มีเลยซื้ออย่างเดียว ต้องมาล้างก่อนครับ ถ้าล้างไม่ดีก็ได้กินดินไปด้วย
มันอยากกินต้มโอ้มันต้มอ่ะต้มกับน้ำพริกข่าแต่มันแก่หมด
นี่ครับ ไม่นานมาไม่นานก็แก่ครับ ดำหมด ไม่หนุ่มเลย ไม่อ่อน ครึ่งโลนี่ก็สองร้อยนะครับเนี่ย ซื้อคนละเจ้า
มันได้ก็ได้บ่
เอามาหมกไว้นะ เนี่ย เออแก่ อืม มีนุ่มหน่อย
มันอยากกินต้มมันต้มมาได้มันแก่มันนุ่มเป็นไม่ชอบเท่า